สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงปรีพรดารักษ์กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านว่านบ้านด่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธิติพงษ์อาทร กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเปรมปรีดีเพิ่มทรัพย์ กำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ น้ำพริกปลาร้าสับสมุนไพรค่ะ น้ำพริกปลาร้าสับสมุนไพรเป็นอาหารพื้นบ้านในท้องถิ่นของหนู และเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
พอถึงฤดูกาลชาวบ้านก็ได้จับปลา ปลาตัวใหญ่นำไปขาย ส่วนปลาตัวเล็กที่เหลือจากการขายนำไปทำปลาร้าครับ
จึงเป็นแรงบันดาลใจที่ต้องนึกถึงอาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของอำเภอประจันตคามก็คือปลาร้าค่ะ
สำหรับน้ำพริกปลาร้าสับสมุนไพรของเราประกอบด้วยสมุนไพรต่างๆ เช่น หัวหอม กระเทียม พริก ข่า ตะไคร้ สมุนไพรมีสรรพคุณและประโยชน์ต่างๆ ดังนี้ เช่น
หัวหอมบรรเทาอาการหวัด กระเทียมลดไขมันในเลือด พริกขับเหงื่อลดน้ำมูก ตะไคร้แก้ปวดท้องลดการจุกเสียด ข้อมูลต่างๆ พวกนี้พวกผมได้ศึกษาค้นคว้าจาก Google ครับ
น้ำพริกปลาร้าสับสมุนไพรของเราเริ่มด้วยจากการสับปลาร้าและมะขามเปียกให้ละเอียด และนำหัวหอม กระเทียม พริก ข่า ตะไคร้ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปคั่ว พอสุกแล้วตำให้ละเอียดค่ะ
นำสมุนไพรที่ตำละเอียดแล้วมาปั่นให้เข้ากับปลาร้าที่สับไว้ แล้วจึงนำลงไปผัดกับหมูบดปลาทับทิมทอดที่โขลกไว้ ต่อจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลในอัตราส่วนที่พอเหมาะสมค่ะ
การนำเสนอน้ำพริกปลาร้าสับสมุนไพรของเราขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ
พวกเราขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณครับ